รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ มีคำมาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
พาคุณผู้ชมมาบุกถิ่นวีรชนคนกล้า อยู่กันที่นี่ชุมชนบ้านหนองโขลงต้องเที่ยว มาสนุกกับการดำนาตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงไส้เดือนและหนูนาตัวใหญ่ เก็บผักปลอดภัย ทอดไข่เจียว พลาดไม่ได้กับเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ อร่อย พูดคุยกับผู้ใหญ่นักพัฒนาที่เดินตามรอยพ่อ น้อมนำศาสตร์พระราชามาพัฒนาชุมชน เปลี่ยนชุมชนธรรมดาให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่บ้านหนองโขลง ตำบลบ้านจ่า เมืองแห่งวีรชนคนกล้าที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะพัชจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาที่เปลี่ยนจากชุมชนธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นชุมชนแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาผู้ใหญ่กันเลยค่ะ ไปเลย เปลี่ยนความวุ่นวายมา slow life กันที่จังหวัดสิงห์บุรี กับที่นี่ชุมชนบ้านหนองโขลงที่เขาบอกกันว่าต้องมาเที่ยวค่ะ มาถึงที่นี่ก็จะได้สัมผัสกับความสบายใจสบายตาของท้องทุ่งนาสีเขียวขจี ที่มีลมเย็นพัดโชยมาตลอดเวลา มีสะพานไม้ไผ่ทอดยาวอยู่กลางทุ่งนา ให้นักท่องเที่ยวได้ตามมาเช็คอิน และมาถ่ายภาพสวยๆกับธรรมชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่ง สูดรับอากาศดีๆเข้าไปให้เต็มปอด พร้อมแล้วไปตะลุยชุมชนกับผู้ใหญ่บ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่คุณผู้ชมค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งแล้ว ผู้ใหญ่แตงโมนั่นเองค่ะ
สวัสดีจ้า
มาถึงที่บ้านหนองโขลงทั้งทีที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างคะผู้ใหญ่
กิจกรรมเยอะแยะมากเลยตั้งแต่ไฮไลท์ก็คือดำนา
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
อืม
แต่น้องพัดมาแต่เช้าเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่จะชวนไปเก็บไข่
อ่า
แล้วก็ไปเก็บผัก
ค่ะ
เอามาทำอาหารด้วยกัน
โอ้โห ดีเลยเพราะว่า
ดีไหม
ตะกร้าพร้อมแล้วผู้ใหญ่พร้อมไหมคะ
พร้อมจ้ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไป
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติ
ไก่ไข่อารมณ์ดี
ค่ะ
ที่เราเห็นมีแกบอยู่เนี่ยก็คือแกบเนี่ยเราเอาไปทำเป็นปุ๋ย
โอ
ในการปลูกผักด้วย
้ ค่ะ
มูลไก่เวลาเวลาถ่ายออกมาก็ผสมกับแกบ
อ
เสร็จแล้วเราก็แกบไปปลูกผักด้วย
ืม ค่ะ
ไปทำเป็นปุ๋ยใช่
ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ นี่วันหนึ่งนี่เขาออกไข่เยอะไหมคะเนี่ยผู้ใหญ่
ก็สิบกว่าใบจ้ะ
โอ้ เยอะเลยนะคะอืม
เยอะมาก แล้วก็ต้องมีจองคิวด้วยนะ
ค่ะ
ก็คือจะมีชาวบ้านจะมาสั่งจอง
อ๋อ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ
ได้ไข่มาแล้วไข่จากแม่ไก่อารมณ์ดีค่ะ วันนี้อิ่มท้องแน่นอนมาบ้านผู้ใหญ่
ค่ะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วย
อ่าเสร็จจากตรงนี้แล้วเราไปไหนกันต่อดีคะ
ไปเก็บผักกันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ
ไป ตื่นมาก็สดชื่นนะ
ใช่ ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้าแปลงบวบของผู้ใหญ่อ่าแต่ว่ามันแปลกมากคุณผู้ชม เพราะว่ามีขวดห้อยอยู่เต็มเลยอะค่ะห้อยเอาไว้ทำไมจ๊ะผู้ใหญ่
ใช่ เพื่อให้บวบมันได้ตรง
ค่ะ
แล้วก็จะได้ราคาด้วย ปกติแล้วบวบออกมามันก็จะงอ
อ๋อ โค้งใช่
ใช่งอโค้งเราก็ใช้ขวดเนี่ยแทนที่เราจะทิ้งหรือว่าอะไรเราก็มาใช้ประโยชน์
ค่ะ อื
ผูกเชือก ให้มันตึง
ม โอ้โห เหมือนมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในบ้านเลยนะคะ ช็อปไข่สดๆ จากแม่ไก่อารมณ์ดีแล้ว ก็มาช้อปปิ้งผักออร์แกนิกกันต่อ ปลูกกันเองโดยใช้หลักเกษตรผสมผสานค่ะ มีทั้งบวบ อัญชัน เห็ด ผักกวางตุ้ง หรือจะผักบุ้งก็มีนะคะ สวยอร่อย มีประโยชน์
มีประโยชน์ใช่
อ่า
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ
ประโยชน์ของเราปลูกผักอินทรีย์เนี่ยสามารถอยู่ในได้ครึ่งเดือนถ้าเราตัดไปแช่ในตู้เย็นแล้วความสดอะไรเขาจะอยู่ได้ประมาณเกือบเดือนนะ
ค่ะ
แฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
เผลอแป๊บเดียวได้มาเต็มตะกร้าเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท คุณผู้ชมคะเราเก็บผักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะว่าวันนี้เนี่ยจะมีเมนูอะไรกันบ้าง
โอเค
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ
เสร็จแล้วค่ะ ผักบุ้งไฟแดงฝีมือคุณแม่
ในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นเมนูทั้งหมดของเรานะ ที่เราไปเก็บผักเก็บไข่กันมาตั้งแต่เช้านะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกับข้าวบ้านๆแต่ทานอร่อย ด้วยผลผลิตจากผักสวนครัวในชุมชนค่ะ
จะเล่นจะร้องรำไป
ทานข้าวกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้ใหญ่กันว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นอยู่เนี้ยผู้ใหญ่เนี่ยได้ไอเดียได้แนวคิดแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ
จ้ะ ได้
ใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็
แนวคิดในการเปลี่ยนจากชุมชนให้มาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่ได้แนวคิดมาจากไหนคะ
ก็แนวคิดเลยเริ่มแรกเลยที่เนี่ย
ค่ะ
บ้านหนองโขงเนี่ย มีประชากรทั้งหมด สี่ร้อยสิบสอง คน มีพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ไร่ เมื่อก่อนเนี้ยสองปีทำนาห้าครั้ง
ค่ะ
แล้วเหลือมาปีละสองครั้ง ปัจจุบันนี้เกิดภัยแล้งเหลือปีละหนึ่งครั้ง
อืม
ทำให้เกษตรกรไม่มีรายได้
ค่ะ
ก็เลยมีแนวคิดว่าทำยังไงจะให้เกษตรกรมีรายได้เสริมตรงนี้
ค่ะ
ธกส.และหน่วยงานภาครัฐต่างๆมาสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าให้ทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวสิ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะ เรามองดูว่าในชุมชนเรามีอะไร
ค่ะ
อย่างเช่นที่เห็นเนี่ยต้นต้นไม้เนี่ยต้นมะขามเนี่ย
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนไม่มีคุณค่าเลย แล้วทำยังไงต้นมะขามอันเนี้ยมันถึงจะน่าคนมานั่งและร่มเย็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ทำเป็นชิงช้าสมัยก่อนเนี้ยเราเคยเล่นชิงช้าแบบนี้
อ้อ ค่ะ
ทำไมเราไม่ย้อนกลับมา เพราะว่าคนในเมืองเขาจะโหยหาเรื่องธรรม่ชาติมาก
ใช ใช่ค่ะ สมกับเป็นผู้ใหญ่นักพัฒนาจริงๆค่ะ เพิ่มคุณค่าให้พื้นที่ใต้ต้นมะขามที่ดูธรรมดาให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยการเติมสีสันจากชิงช้าม้านั่งเข้าไป ถูกใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ จะนั่งจะนอนพักผ่อนหย่อนใจเวลาไหนก็แฮปปี้ค่ะ กิจกรรมต่างๆ ภายในบ้านหนองโขงเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เอาน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้มีน้ำน้ำเสร็จแล้วก็คือสิ่งแวดล้อมก็คือต้นไม้ที่เรามีอยู่สร้างคุณค่า
ค่ะ อืม
ก็จะมีต้นก่างสองร้อยกว่าปี
อ๋อ
เป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชด้วยของพระคณิษฐานะเป็นต้นไม้ที่อายุยืนด้วยสองร้อยกว่าปี
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ นอกจากจะมีต้นมะขามที่เป็นไฮไลท์แล้ว ก็ยังมีต้นกร่างอายุกว่า สองร้อย ปี ต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางทุ่งนา เราสามารถเดินตามสะพานไม้ไผ่ไปชมความงามใกล้ๆกันได้นะคะ
แปลงนาของเราเนี่ยก็คือก็จะมีการสลับปรับเปลี่ยนจากแปลงนาช่วงหน้าแล้งก็จะทำปอเทืองเพื่อ
ค่ะ อ๋อ
เรียกนักท่องเที่ยวมา
ค่ะ บ้านหนองโขลงเที่ยวได้ทั้งปีมีดีทุกซีซั่น ถ้ามาช่วงหน้าร้อนก็จะได้เห็นสีเหลืองสดใสของทุ่งปอเทือง เต็มสองฝั่งสะพานไม้ไผ่สวยไปอีกแบบค่ะ มาที่นี่นะ ไม่ได้รู้แค่ทฤษฎีนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราจะได้มาลงมือปฏิบัติกันจริงๆให้รู้ลึกรู้จริงกันไปเลย
ใช่ใช่ รู้ลึกรู้จริงใช่
อ่าเสร็จจากตรงนี้กิจกรรมที่เราจะไปทำกันต่อนั่นก็คือการ
ไปดูการเลี้ยงแพะกันแล้วก็ไปให้นมแพะด้วย
อ่าไปดูการเลี้ยงแพะ ค่ะ เราไปกันดีกว่าค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกัน
บ้านหนองโขลงเขาเน้นให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในชุมชนค่ะ ใครถนัดทำอะไรก็เลือกทำสิ่งนั้น แล้วจัดเป็นฐานกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ฟาร์มแพะของพี่จำเนียร เราไปป้อนนมลูกแพะกันค่ะ ได้มาทำกิจกรรมป้อนนมลูกแพะ แถมยังได้มาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงแพะจากพี่จำเนียรเจ้าของฟาร์มอีกด้วยค่ะ
ไปเป็นลูกจ้างเขามาตลอดไปทำงานยามมั่งไปเป็นแม่บ้านมั่งแต่มันก็ไม่ได้ดีเลยกลับมาคือเขาให้ไปเอาแพะตัวหนึ่งก็เอามามาขายได้โลสามห้าบาทออกลูกทีสามทีสอง แล้วก็ เลยได้มาเป็นร้อยตัวไปกู้เงินเขามาซื้อห้าตัวไปทำงานน้ำท่วมไม่ได้เงินเลย ก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พาไปกู้ไปกู้เงินสถาบันการเงินมามาได้แพะห้าแม่ พอได้ห้าตัวแล้วก็มาเลี้ยงจนได้สามร้อยตัว
ความสำเร็จไม่ได้ได้มาง่ายๆ ต้องผ่านการเรียนรู้ ฝึกฝน อดทน และขยันเท่านั้นถึงจะสำเร็จได้ค่ะ
นอกจากการเราส่งเสริมเรื่องอาชีพแล้วนะคะก็เราต้องดูว่าชาวบ้านเนี่ยจะถนัดอาชีพอะไรถ้าเกิดใครสนใจเลี้ยงแพะเราก็จะประสานงานกับหน่วยงานราชการก็คือปศุสัตว์ มาสอนองค์ความรู้ตรงนี้ด้วยส่งเสริมอาชีพยังไม่พอแต่เราจะต้องให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินด้วยมีเงินออมด้วยคนที่มีเงินออมมีหนี้สินมีหนี้สินปลายปีเนี่ยเราจะ สรุปให้เขาว่าเขามีเงินออมเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่คนที่มีเงินออมมากกว่าหนี้สินแสดงว่าชีวิตเขาเนี่ยพึ่งพาตนเองได้บางคนหนี้สินมากกว่าเงินออมอันนี้เราต้องสอนเขาและเขาควรลดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นอันนี้เราต้องให้องค์ความรู้เขาด้วยให้เข้าใจว่าควรลดรายจ่ายยังไงและควรเพิ่มรายได้ตรงไหนด้วย
ป้อนนมแพะกันแล้วไปดูหนูนาตัวใหญ่กันค่ะ การเลี้ยงหนูนาก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ช่วยสร้างรายได้ให้คนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เท่านี้ยังไม่พอ ยังมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่สร้างรายได้ให้กับคนที่นี่ด้วย จะเป็นอะไรไปชมกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมา หั่นหยวกกล้วยเพื่อที่จะเอาไปทำอะไรคะผู้ใหญ่
เอาไปทำอาหารให้ไส้เดือน
อ่าอาหารให้ไส้เดือนนี่แต่ว่าไส้เดือนตัวน้อยๆเล็กกระติ๊ดเดียวมันกินหยวกกล้วยได้ด้วยเหรอ
ใช่ กินได้
อ๋อ นี่ค่ะแล้วนอกจากที่เราให้มันกินหยวกกล้วยนี่มัน กินอะไรอีกอะคะผู้ใหญ่
กิน ขี้วัวนมวัวนมที่ไม่มีสารเคมีแล้วก็เอาหยวกกล้วยเนี่ยให้เป็นอาหารของมัน
อ๋อค่ะโอเคเราได้หยวกกล้วยมาเพื่อที่จะไปทำเป็นอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการทำบ้านให้ไส้เดือนเนี่ยใช้อะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงเดี๋ยวผู้ใหญ่บอกดีกว่า
ได้ เราต้องเตรียมกระมังที่เจาะรู
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะให้น้ำไหลผ่านได้
อืมอ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็คือจะไส้เดือนเนี่ยจะมีตัวผู้ตัวเมียในตัวเดียวกัน
อ๋อ เหรอ
ใช่เวลาผสมพันธุ์มันก็จะพันกัน
ค่ะ
ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมันก็ผสมพันธุ์มันก็จะ
อ๋อ
ผสมพันธุ์กันเองออกเป็นไข่ไข่ออกมาก็จะเป็นไส้เดือนตัวเล็กๆด้วย
นี่ ค่ะ
นี่เยอะเลยเห็นไหมนี่นี่
ยั่วเยี้ยเลยอ่ะ ค่ะ
เหมาะเนี่ย
นี่คือนี่กะกระมังนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ
ใช่
พอเราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเสร็จแล้วเราทำทำยังไงต่อคะผู้ใหญ่
เราก็มาเตรียมบ้านให้มันก่อน
ค่ะ ก็คือกระมังเจาะรูค่ะ
นี่กระมังเจาะรูนะ แล้วเราก็เอามูลเอามูลวัวนมเนี่ย
ค่ะ
ใส่ ต้องแช่ไว้ประมาณสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งนะที่วัวนมเนี่ยต้องเอาแช่น้ำไว้
ค่ะ อ๋อ แช่น้ำไว้ก่อน
เพื่อให้แก๊สมันหมด
ค่ะโอเค
เสร็จแล้วเราก็เตรียมหยวกกล้วย จริงๆแล้วถ้ามีเปลือกไข่ก็มาได้อีก สร้างแคลเซียมให้ให้ไส้เดือนได้ด้วย
ค่ะ
เสร็จแล้ว
นี่
เราก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะ ก็คือกะละมังจะเป็นแบบนี้ก็คือหนึ่งกะละมังเราแบ่งครึ่งเลย
ค่ะ อ๋อ
ที่จะ ถ้าประมาณหนึ่งเดือนน่ะเขาจะกินขี้ขี้มันเนี่ยจะเป็นฝอยๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนเราก็ปาดเอาเฉพาะข้างบนที่จะไปทำปุ๋ยถ้าเราต้องการขยายพันธุ์นะเราแบ่งครึ่งอย่างนี้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็หยิบครึ่งหนึ่งไปใส่ในนี้เลย
อ๋ออีกครึ่งหนึ่งหยิบไปทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ใส่ไปเลยเนาะ
ช่วง
เรียบร้อย
สามวันแรกเรายังไม่ต้องรดน้ำเพราะความชื้นของขี้วัวมันยังชื้นอยู่
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเราก็มาดู
ค่ะ
สองวันสามวันมาดูทิ้งรดน้ำครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เรียบร้อยหนึ่งกะละมังก็จะเพิ่มเพิ่มเป็นสองกะละมัง
ค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะขยายต่อ
ค่ะ
ต่อไปจากสองก็กลายเป็นสี่
อ๋อขยายไปได้เรื่อยๆค่ะ
ก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆใช่ เสร็จแล้วอันนี้เราก็ใช้อันนี้ร่อนเพื่อเอาสิ่งที่เศษ
อืม
หยวกกล้วยที่กินไม่หมด
อืมเพื่อเอาออกเนาะ
ใช่แล้วเราก็ร่อนอย่างนี้
ค่ะ
ก็จะได้มูลไส้เดือนที่ละเอียดยิบมาก
ค่ะ
แล้วก็มาชั่งกิโล
ค่ะ
มูลไส้เดือนกิโลละสามสิบห้าบาท
ค่ะ อ๋อมีแพ็กเกจน่ารักมากเลยนะ
ใช่
นี่นะคะ มาที่ชุมชนบ้านหนองโขลงนอกจากจะต้องเที่ยวแล้วต้องมาลองทำด้วยนะคะ
ใช่และอันนี้ก็เข้าโอท็อปแล้วด้วย
โอ้
เป็นสินค้าโอท็อป
ค่ะ
ของพัฒนาชุมชน
แล้วถ้าสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาที่นี่
ที่นี่เลย ก็ที่บ้านน้ำโขงต้องเที่ยวนะคะก็เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง
ค่ะ สามารถสั่งไปได้เลย
โทรมาใช่แล้วเราก็จะส่งทางไปรษณีย์ไปให้
ค่ะ โอ้ มีบริการจะส่งถึงหน้าบ้านนะคะเอาไปใส่ต้นไม้ที่บ้านให้สวยงามเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นี่
ใช่
โอ้โห เทรนด์ต้นไม้กำลังมาแรงนะคะเพราะฉะนั้นต้องซื้อปุ๋ยไส้เดือน
มาแรงมากเลย ใช่ค่ะ
เอาไปใส่
เอาไปใส่
ค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของ
ชาวบ้านคนแก่ๆเนี่ยที่เขาทำอะไรไม่ได้อะเขาก็จะทำเป็นม้าก้านกล้วยให้เด็กแล้วก็ปืน
อ๋อ ปืนกล้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แล้วก็ปั้นควายด้วยดินเหนียวด้วย
อ๋อ ค่ะ
เด็กอันนี้จะชอบมาก อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาและก็สร้างคุณค่าให้กับคนในชุมชน
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้ด้วย มันก็เลยทำให้คนในชุมชนเนี่ยมามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย
ค่ะ เอ่อเรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยในชุมชนเนี้ยก็มีกิจกรรมทั้งหมดนะคะ
ใช่ ใช่จ้ะ
ก็ได้มาร่วมกันที่นี่ทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราดึงเด็กเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ อืม
ก็จะมีกองยาวทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
มีการแสดงศิลปะ แล้วก็คือฟันดาบ ลำบายศรี แล้วก็ลำดาบด้วย
ค่ะ ผู้ใหญ่แตงโมยังเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนลูกหลานในชุมชน ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงต้อนรับคณะต่างๆที่มาเยือนชุมชนอีกด้วยค่ะ
ยอพาขวัญไม่จันเพลิดเพลว ขวัญมาแล้วมาสู่เคียงกลม เกศแก้วหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาคล้องผ้าแพรกระเจ้า
ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องๆที่นี่เก่งจริงๆค่ะ รำกองยาว รำดาบสวยงามมาก กดไลค์ให้เลยค่ะ โอ้มันเยอะมากเลยคุณผู้ชม
ยังมีไฮไลท์พิเศษอีกก็คือการดำนาด้วย
อ่า วันนี้วันนี้จะได้ดำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ดำนา
อืม
ดำนาอย่างเดียวไม่พอนะ เราเอาข้าวอะในนาเราเนี่ยมาทำเป็นแป้งด้วย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านเป็นโอท็อปชวนชิมด้วยก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ค่ะ อันนี้ที่ป้าทำอยู่นี่คือการเตรียม
เตรียมเตรียมที่จะดำแล้ว
จ้ะ
จ้ะ แล้วก็มาเราก็มาถอน เราก็ดามแบบนี้นี่แบบนี้ อันนี้โป้งกดลงไปแล้วอันนี้ป้ายมาอย่างนี้
มาถึงกิจกรรมไฮไลท์ที่บ้านหนองโขลงนะคะ นั่นก็คือการดำนานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะลงไปดำนากันพัดแล้วก็น้องมะปางกับน้องกี้นะคะ จะลงไปดำนาพร้อมกันพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่าเมื่อสักครู่นี้ป้าเรียมสอนเราเอาไว้แล้วด้วย พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
เมืองไทยมีอะไร
ถึงตัวจะเลอะนิดหน่อยแต่ก็สนุกค่ะ ได้มาดำนากับพี่ๆน้องๆที่นี่ ได้ความรู้แถมยังได้มิตรภาพดีๆอีกด้วยค่ะ
จิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุก
มาเรียนรู้การแปรรูปข้าวให้เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแสนอร่อย อีกหนึ่งของดีที่บ้านหนองโขลงกันค่ะ พี่ๆน้องๆใจดีสอนพัดทำแป้งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ กว่าจะได้แต่ละชามไม่ง่ายเลยค่ะ
ฉันรักเธอที่เขามาบอกพร้อมกัน
ทำเองกินเองอร่อยมากค่ะ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไป
บรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่ตกแต่งไปด้วยแสงไฟที่ให้ความรู้สึกโรแมนติก
แฟนๆก็หลากหลาย
สวยงามจริงๆค่ะ
ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เมืองไทยมีอะไร
ตื่นเช้ามาสัมผัสกับบรรยากาศยามเช้า แสงอาทิตย์ที่เพิ่งขึ้นมา ทอแสงสีทองกระทบกับแสงสีเขียวกลางทุ่งนา สวยงามจริงๆค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามาที่นี่ครบรสมากค่ะ
ในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย
ที่นี่ก็มีที่พักโฮมสเตย์ด้วยราคาเป็นกันเองนะคะ
ค่ะ
มาอยู่ได้ทั้งวันมีกิจกรรมหลากหลายมาก ช่วงหน้าหนาวก็จะมีการกางเต็นท์ด้วยนะคะ
โอ้
และที่สำคัญก็จะมีบ้านดินให้ให้ท่านนอนพักผ่อนด้วย เราเห็นชาวบ้านเนี่ย อืมเขาไม่มีรายได้ในช่วงที่เขาไม่ได้ทำนา
ค่ะ
เราเป็นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง แล้วเราก็เป็นคนในพื้นที่เกิดที่นี่
ค่ะ
ทำยังไงเราจะพัฒนาบ้านเกิดได้ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าถ้าเราปลูกอะก็เหมือนเลี้ยงเด็ก ถ้าเราจะให้เขามีอนาคตที่ดี เราก็ต้อง อาดูแลเขาตั้งแต่เด็ก ต้นไม้ก็เหมือนกัน และชาวบ้านก็เหมือนกัน
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกันได้หมด ถ้าเราต้องการให้เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดี เราก็ควร เริ่ม ที่จะดูแลเขาตั้งแต่เด็ก และก็คนในชุมชน และก็รวมทั้งต้นไม้ที่เราปลูกด้วยเนี่ย
ค่ะ
ให้ให้เติบโตแข็งแรง และก็ให้มีคุณภาพด้วย
การได้มาท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านหนองโขลงจังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้ นอกจากกิจกรรมที่หลากหลาย บรรยากาศที่สวยงาม และการต้อนรับที่แสนอบอุ่นของพี่ๆน้องๆแล้ว การได้พูดคุยกับผู้ใหญ่แตงโมนี่ล่ะค่ะ ที่พัดประทับใจและสัมผัสได้ถึงความตั้งใจที่จะพัฒนาทั้งคนและชุมชนแห่งนี้ให้มั่นคงอย่างยั่งยืน ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เมืองไทยดีดี